วัยกำลังโตค่ะ อุ๊ยเมื่อกี้บอสมาไม่ทันเราร้องเพลงแล้วทุกคน ขำอะไรกันน่ะ ก็ขายของไง เราไม่อยากเปิดแล้วเพราะว่า เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ บอสพี่กุ๊กกิ๊กบอกว่ายังไม่ได้ซื้อบัตรค่ะพี่กุ๊กกิ๊กอยากมาดูคอนเสิร์ต <laughs> ทุกคนรักป๊าป๊าใช่ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกิน มันต้องมีแรงไงมันต้องใช้แรง ลืมเปลี่ยนแอค <laughs> Do you have a plan to visit Italy? Not right now. หนูอยากกินอะไรไหมที่พี่ซื้อไปให้กินบนเวที แครอทต้มแบบนิ่มๆ บัตรหมดแล้ว นั่นไงเห็นไหมบัตรหมดแล้ว แล้วถ้าบัตรในฮอลเล็กล่ะคะ เหมือนพี่เต๋าบอกว่าบัตรในฮอลเล็กยังซื้อได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ตอนแรกติดงานตอนนี้เทแล้วค่ะ จะไปคอนเสิร์ต พี่กุ๊กกิ๊กเอางี้ดีกว่า ดูที่บอสลง IG แล้วก็จะทำให้อยากมาอีกประมาณ1,000,000%ขออวยเลยว่ากราฟิกดีมากๆ ตั้งแต่แบบเปิดโชว์ ยันจบโชว์ แสงสีเสียงกราฟิกคือแบบนี้เลยจริงๆ ทุกคนจะต้องว้าวมากๆ แล้วก็มีเขาเรียกว่าโชว์นะคะ ที่พี่ฟ้าตั้งใจทำมากๆ เพราะว่าตอนที่ประชุมกันนะพี่ฟ้าพูดว่าหนูอยากให้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือทุกโชว์พี่ฟ้ามีส่วนร่วมหมดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบพี่ฟ้าจะทำอะไรก็แบบจะทำก็ได้ ไม่ใช่ ทุกพี่ฟ้าคือนั่งประชุมเลยวันนั้นที่ว่าประชุมกันครั้งแรกนะคะ บอกว่าหนูอยากร้องอย่างนี้ หนูอยากจะมีตรงนี้ part ตรงนี้นี้ ไม่ spoil ดีกว่าไปดูเอาเอง จะบอกว่าที่บอสลงอ่ะไม่ถึง 10%ด้วยซ้ำมันมีเยอะกว่านั้นจริงๆ ฮอเล็กจะได้เจอพี่ชาไหม จะเจอไหมนะ ไม่รู้เซอร์ไพรส์ Oh my god, I need that light stick for my life. Oh, and also the light stick, the one that you have to like, yeah. That one costs 1,150 baht, I think. But it's only like I think boss said only 500 piece. So you have to be quick, and also it doesn't sell online. But you still can like ask people who will join the concert to like, oh, can you buy one for me? And you guys can, how to say? Yeah.
Why do you always have to wear the same t-shirt every day? Because I have a washing machine. It's not the same t-shirt. It's a new one. I'm trying my best to like talk in Thai and also in English. You guys have to understand that there's like also Thai fans and international fans. I have to set my brain to like switch Thai and switch English. Do you miss Vietnamese fan? Yes, I do. I really miss pho as well. กำลัง <laughs> แครอทกำลังขึ้นรากหนูไม่ต้องขนาดนั้น คุณพ่อมายัง คุณพ่อมาพรุ่งนี้ตอนบ่ายค่ะ แต่ว่าพ่อไม่ได้นอนที่คอนโดนะคะ พ่อจะนอนที่โรงแรมซึ่งจองไว้ให้แล้ว จองให้เองจ่ายเองด้วย สุดแสนจะภูมิจุย <laughs> งงไปหมดสลับพูดไปมา นี่ก็จะเริ่มงงแล้วเนี่ย พ่อพี่ชามาพรุ่งนี้นะคะ ใช่แล้ว Charlotte is a brick ขอบคุณตัวเองที่ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษแต่ป.1 เอางี้คำถามไหนที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะก็จะพูดอังกฤษ แต่ถ้าคำถามไหนที่เป็นภาษาไทยก็จะพูดไทย So if there's like English questions, I'm gonna answer in English, and if I speak Thai, that's mean I'm answering a Thai question, okay? สวัสดีค่ะคุณพ่อน้องชาเก่งมาก <laughs> คุณพ่อยังไม่มาเลยอ่ะ มาพรุ่งนี้จะให้มาวันนี้ จะให้มาวันนี้ตอนกลางคืน แต่ว่าแกเป็นคนนอนเร็ว Can you speak Indonesia a little bit? Right now, no, but I will try my best to like learn before I go to Indonesia to cheer up พี่ฟ้า You are so beautiful today. How about another day? How about yesterday and the day before? แม่พี่ชาสวยมากสวยเหมือนลูกเลย ขอบคุณนะคะ แต่ว่าคุณแม่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าลูกสาวไประดับไหนแล้วนะคะ เอางี้ดีกว่า คุณพ่อดีกว่า คือพ่อเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ไปโรงเรียนใช่ไหม ก็จะมีคุณครูปกติจะแบบ โอ้นี่พ่อชาลอตใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือแบบ อ้าวพ่อมิสแกรนนี่อะไรอย่างงี้ คือแกไม่รู้ว่าหลายคนหรือว่าคนรู้จักชาเยอะแค่ไหนนะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้แล้วมั้ง You always beautiful. <laughs> I'm just joking, guys. หน้าเหมือนพะโล้เลยแต่พะโล้หน้าเหมือนควายนะ ไม่ล้อเล่นพะโล้หน้าเหมือนกระต่ายที่น่ารักที่สุดในโลกเลย วันนั้นที่ว่าไปหงทองอ่ะ ไปยืนอยู่หน้าป้ายตัวเองที่เป็นภาษาไทยใช่ไหมแล้วบอกว่าอยากได้ป้ายภาษาอังกฤษ ชื่อตัวเองภาษาอังกฤษ อยากให้แบบ อยากให้พ่อเห็นจังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่รู้ว่าเขาซุ่มทำกันหรือเปล่า แต่ในความหมายเราคือหน่วยไปดูราคาให้หน่อยได้ไหมจะจ่ายเองก็ได้ เพราะอย่างมันคือป้ายเราอ่ะแต่มันก็คือชื่อเราอ่ะ มันก็คือเราก็ได้เห็นมันอะไรอย่างเงี้ย มันคือสิ่งที่เราแบบ จะต้องเห็นมันอยู่แล้วทุกครั้งที่มีงานอะไรอย่างเงี้ย CL ก็ได้อะถ้ามันยาวไปเข้าใจแหละชาลอตมัน9ตัวเลย คุณพ่อต้องภูมิใจ ต้องภูมิใจ เรายังภูมิใจเลย เป็นอะไรหรอพรุ่งนี้ไปคอนเสิร์ตด้วยปะซื้อบัตรยังอะไม่ทำงานไงก็เลยไม่มีเงินซื้อบัตรหมายถึงพะโล้นะ Can you sing best part? มันจะโดนลิขสิทธิ์ไหม <laughs> ถ้าโดนก็ไม่รู้ I could not sing like normally. I'm singing like I'm dying or something. I'm singing like I can't breathe. You don't know, babe, when you hold me and kiss me slowly, it's the sweetest thing. And it don't change. If I had it my way, you would know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it up, give it all. I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. <laughs> You know that I see it. I know you're a star.
Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you're the best part. <laughs> I can't, guys. I really can't. Oh my god, I need to breathe. Is there any song? Any more song? รถนาพี่เอิร์ธคิดถึงหนา จิบน้ำ น้ำหมด I love you so. I love you so.